สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องขุดออกใหม่อีกแล้วนะครับ จากทาง Bitmain นะครับ ช่วงนี้ออกใหม่มาหลายหลายรุ่นนะ ก็ เป็นตัวออกใหม่เนี่ยส่วนมากก็จะคุ้มค่าไฟอยู่นะครับ แต่ก็ต้องรอ มันรันระบบนะครับ ว่า diff จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องนี้กันว่ามันออกใหม่เป็นเครื่องไหนนะครับ เป็นเครื่องของ เอช เอส สาม จาก Bitmain นะครับ เป็น Antminer เอช เอส สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ขุดเหรียญนะครับ เป็น เอช เอส เอ็น นะฮะ เอช เอ็น เอส นะครับ ขออภัยนะฮะ เล่นมุกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เอช เอ็น เอส นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัว เก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ถึงแสนนะครับ เป็นเครื่องขุดที่เปิดตัวถูก สุดนะครับ ในตอนนี้เลยนะฮะ ของ Bitmain นะ ตัวนี้นะครับ รายได้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกเก้า ดอลลาร์นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกเก้า คูณด้วย สามสิบห้า นะครับ จะออกมานะครับอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ รายได้เขา เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่าไฟเขานะครับ กินไฟ สองพันเจ็ดสิบเก้า วัตต์นะครับ ตัวนี้อ่ารับฝากวางอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะฮะ เราก็ลบ หกพันห้าร้อย นะ ก็จะเหลืออยู่ หกพันห้าร้อย นะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หกพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ หาร เก้าหมื่นเก้าพัน นะ เอาแล้ว เก้าหมื่นเก้าพัน หาร หกพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ จะอยู่ที่ สิบห้า เดือนคืนทุนหลังหักค่าไฟนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่คิดค่าไฟล่ะนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เจ็ดจุดหก เดือน นะครับ อันนี้ในตอนที่เรายังไม่คิดค่า diff ที่เพิ่มขึ้นจากการลงเครื่องนี้นะครับ แต่ก็คิดว่า Bitmain นะครับ ผลิตออกมาไม่เยอะนะครับ เครื่องนี้ คนสั่งมาไม่เยอะเท่าไหร่นะก็มีโอกาสที่จะรายได้นี้ได้นะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะรายได้เท่าไหร่นะครับ สเปคเครื่องนะครับ แรงขุด เก้า ที เอช นะครับ กินไฟ สองพันเจ็ดสิบเก้า วัตต์นะครับ ก็เป็นเครื่องที่กินไฟน้อยที่สุดนะครับ ที่ออกมาใหม่ช่วงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ขนาดของเขานะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะ คือกว้างประมาณ สามสิบสาม เซนนะครับ สูง สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ อ่า หนานะครับ ยี่สิบสาม เซนเท่านั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เสียง เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ก็ถือว่าไม่ดังมากนะครับ เบากว่า เอส สิบเก้า J Pro นะครับ น้ำหนักก็ประมาณ เจ็ด โลนะ หกเจ็ด โล ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ ถือว่าเครื่องนี้ออกมาเบานะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าหน้าตาการขุดจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแรงขุดจะดีไหมนะครับ แต่ราคาเร้าใจมาก เก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ รอลุ้นกันต่อนะครับว่าขุดจริงลงระบบนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ เราให้ดูราคา list ของช่วงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอ่าให้ดูรายได้การคืนทุนของแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้เป็นราคาคร่าวๆของช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่ายังไม่ได้อัปเดตตัวของรายได้นะครับ ตัวนี้อัปเดตแค่ราคานะครับ ประมาณนี้เลยนะ สามแสนกว่าแล้วสำหรับ แอล เจ็ด นะครับ แล้วก็ราคาไม่ถึง สองแสน สำหรับ เอส สิบเก้า Hydro กับ เอส เก้า J Pro นะครับ อ่า เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี นะครับ ไม่ถึง สองแสน นะครับ แล้วก็ เอส สิบเก้า J Pro นะครับ เจ็ดแปดหมื่น เท่านั้นนะฮะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่า ประมาณนี้ก็คือราคาลงมาเยอะมากนะฮะ ก็ตัวอื่นๆก็ราคาหลักหมื่นหลักพันนะครับ เค สาม สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ เอช เอส สาม เมื่อกี้นะครับ อ่า แสนเก้าพัน ปรับราคาพิเศษนะครับ ช่วงนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะ โอเค ก็เดี๋ยวจะปรับขึ้นเป็นแสนเก้าพันนะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox มาก่อนนะ แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เค เจ็ด นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องที่ออกมาช่วงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งนะครับว่า diff ของเจ้า เค เอ สาม เอ่อ เอช เอส สาม นะครับ ที่เรารีวิวนะครับ มันเยอะแค่ไหนนะครับ ตัวนี้มัน เก้า ที เอช นะฮะ ตัวเดิมที่ขุดได้นะฮะ ก็จะมีตัวของ อ่า เอช เอส หก เอช เอส หก เอส อี นะครับ แรงขุดเขาอยู่ที่ สี่ ที เอช สาม ที เอช นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมา เก้า ที เอช นะครับ แต่กินไฟลดลงนะ พันเก้าร้อย เอ่อ สองพันห้าแปดสิบ วัตต์นะฮะ ประมาณนี้นะ ก็คือกินไฟลดลงนั่นเองนะ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับ แรงขุดไม่ได้เพิ่มมาก ก็มีโอกาสที่จะ diff ไม่ขึ้นมากนะครับ ไปดู diff ของเขาดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้นะครับ diff อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้นะครับ เหรียญ เอช เอ็น เอส นะฮะ ที่ขุด pool ที่ขุดได้ก็คือตัว เอฟ ทู Pool นะครับ ดี เอ็กซ์ Pool แล้วก็ viabtc นะฮะ ก็คือสามารถขุด เอช เอ็น เอส ได้ แรงขุดโดยรวมในระบบนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่ petahash นะฮะ petahash ก็คือประมาณคูณพันก็จะเป็น terahash นะฮะ อ่ะ เราลองคูณดูนะครับ อ่า Network Hash Rate นะครับ สามจุดเก้าเก้า อ๋อ โทษนะครับ ต้องใช้ตรงนี้ก็คือตอน Network ทั้งหมดนะครับ สามจุดเก้าเก้า คูณ พัน นะครับ ก็จะเป็น Pentahash นะครับ ก็คือเป็น Terahash นะครับ ก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ Terahash ผมว่าเครื่องนี้นะผลิตออกมาไม่เยอะนะครับ เครื่อง เก้า Terahash นะครับ น่าจะออกมาประมาณ พันเครื่องนะครับ แค่นั้นนะฮะ ก็ประมาณ เก้าพัน Terahash นะครับ แต่อาจจะไม่ไม่เยอะขนาดนั้นด้วยนะเอาจริงๆอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ diff ขึ้นประมาณสักสามเท่านะฮะ เอ่อ เป็น หมื่นสองนะครับ หารสี่พัน ก็สี่ หารสี่สามสิบสองนะครับ ก็ประมาณสามเท่านะครับ ประมาณนี้ ก็คือแรงขุดจะเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่านะ รายได้ก็จะลงนิดหนึ่งนะครับ ประมาณสองเท่า เพราะว่ามันมีเอ่อเปอร์เซ็นต์ในการขุดอีกนะครับ ที่จะลงระบบว่าแค่ไหนนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะฮะ รายได้อ่าของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ลงมาประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ จาก หมื่นสามพัน นะ ประมาณนั้น ผมว่าประมาณนี้กำลังรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นไง วันนี้ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ